รอดีเพแพ้กันตรงกลางแพ้กันตรงกลางดีเพแพ้กันตรงกลางดีเพแพ้กันตรงกลางดีเพดีเพแพ้กันตรงกลางชุบเพื่อนดีเพชุบเพื่อนดีเพชุบเพื่อนดีเพชุบเพื่อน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 หน่อยดีเพ เล่นตรงกลางดีเพเล่นตรงกลางดีเพเล่นตรงกลางดีเพมึงกืนแล้ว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 มึงเล่นตรงกลางดีเพมาเล่นตรงกลางดีเพมาเล่นตรงกลางดีเพมาเล่นตรงกลาง
เลยมาอีก บนไม้เลย
ดีเพตายเยอะตายเยอะมาเล่นตรงกลางมึงมา
นั่นแหละเสียงกูยิงพ่อมึงตาย ดับเบิลยู ซี This is how we do it บอกไปก่อนกูพอตัวนะ เอ เจ ยังยอมรับทั้งแบงค์บาทในกี่ตีในสัตว์มึงเข้ามาลองนับเอากูติดเงินมึงเหรอเออฟังดูแล้วกูว่ามันแปลกดีก็เพราะพี่เคยมึงฝากกูมาบอกมึงในเพลงอย่าเสือกมาเนียนและแดกฟรีลิขิตฟ้าหรือจะสู้มันนะคนมึงเป็นยาม
ที่ไหนคือไปช่วยตาย
ทำไมถึงตอแหลต่อหน้าสาธารณชนมึงบอกไอ้แทนนะช่วยเคลียร์กับแฟนเพราะเขาทะเลาะกันลับหลังมึงจีบเมียไอ้แทนปลูกกระหล่ำก็ดีอยู่แล้วมึงอยู่ต่ำๆก็ดีอยู่แล้วสุดท้ายลูกตำพ่นควันเพิ่งดูดเป็นเมื่อปีที่แล้วขยับเข้ามาใกล้ๆกูจะได้สอนมึงถูกกูสอนน้องกูอีกไหมมันถึงได้สอนมึงดูดเอาให้เข็ดเอาให้หลาบกูไม่มีเมตตาแล้วคนก็รู้ไหมมึงชักดาบเอาของไอ้เบสมามึงบอกที่บ้านมาทำงาน security ทำไมไม่ใส่
ถ้าวงนั้นมีคนเราตาย
ประกวด Academy ล่ะอย่ามัวแต่หมกอยู่ในกระลาแล้วใครเขาติดเงินมึงกูขับเชฟโรเล็ตมึงขับเมดนางพญาเฮียทั้งหน้าตาคงไม่มีใครที่เกินมึงคุย มึงมันลูกตุ๊ดไอ้สัตว์เป็นแค่ fake ass rapper no no ไม่ใช่มึงบอกมึงซีกับไอ้แดนก็โทษทีมึงฟังเขาออกสักกี่คำไอ้แดนดีนะเพื่อนกูแต่ที่มึงซีสงสัยจะแดนบุรีรัมย์เอาให้สะใจมึงอยากจะไฟกูทั้งที่คอนเสิร์ตมึงงานเดียวนั่นรายได้มึงทั้งปีมึงมองว่าเปิดร้านจิวเวลรี่อยู่เวิร์เทรดสงสัยต้องทำความเข้าใจ
เต่าเต่าเต่าพี่เต่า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 
ทำไมที่
เต่าเต่าเต่า
เป็นไทยใหญ่ไม่ช้าอะแต่ชนะอะมึงมันขยะแถมยังห่วยทั่วถึงทั้งคณะพยานยังไงก็ไม่ชนะว่ะเด็กแดกมามากอยู่หน้าคอมมีปัญญาแค่จับเมาเหมือนที่ไปขออาศัยแจน
บ้านมาฝั่งนี้เลย